สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 10 เดือนมกราคม พศ 2568 ค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะก็คือต้นพันธุ์ไผ่กอแก้วค่ะ ตัวนี้เป็นชุดกิ่งตอนชำถุงนะคะ ต้นพันธุ์สวยๆเลยค่ะ ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ สังเกตว่ารากของเขาแน่นถุงเลยนะคะ รากทะลุออกมาข้างนอกถุง วันนี้ทางสวนก็มาเตรียมค่ะ เตรียมต้นพันธุ์ไผ่กอแก้วนะคะ ชุดนี้เลยเพื่อเตรียมจะส่ง โดยการดึงรากค่ะ เนื่องจากว่าไผ่ที่ชำถุงนะคะ เวลารากเขาแน่น รากเดินดี รากจะทะลุถุง แล้วก็ทะลุลงดินไปเลยนะคะ ตอนนี้ทางสวนก็มาดึงรากค่ะ ก็คือดึงถุงนะคะ ให้เขาหลุดออกจากดินนะคะ อันนี้ก็คือรากของเขาก็จะขาดแบบนี้นะคะ เพื่อเตรียมนะคะ เนื่องจากว่าการดึงต้นพันธุ์นะคะ ให้รากของเขาขาดจากดินนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะทำให้ต้นพันธุ์นะคะ ก็คือเขาชะงักและก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะแห้งเหี่ยวไปบ้างนะคะ เนื่องจากว่ารากของเขาขาด ตอนนี้ก็คือทางสวนดึงไว้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ สังเกตอาการก็คือต้นพันธุ์ไม่ยุบค่ะ ต้นยังสวยอยู่เลยนะคะ ถือว่าต้นพันธุ์สมบูรณ์และก็แข็งแรงเลย ไผ่กอแก้วค่ะ ไผ่ที่ไม่มีหนามนะคะ ตัวนี้ นิยมนำไปทำด้ามไม้กวาดค่ะ ปลูกประดับปลูกตามแนวทางเดินนะคะ โชว์ลำได้ลำต้นที่ตรงแล้วก็สวยมาก ต้นพันธุ์สวยๆเลยค่ะ สามารถติดตามทางสวนนะคะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดมีข้อมูลสอบถามนะคะ เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวน ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ